นี่หมดนี่มันถุงมือทั้งนั้นแล้วเนี่ย
ก็ ของนี่ไม่ใช่ของขี้เหร่นะของนี่ของมันมีคุณภาพ แต่ถามว่าถ้าเกิดวันหน้าเนี่ยมูลนิธิต้องการจะซื้อหรือว่าอันไหนดี จะซื้อแยกต่างหากหรือมอบมันก็คงมอบกันตลอดชีวิตไม่ได้หรอกบางทีมันจำเป็นต้องซื้ออะไรเงี้ยก็ดูอะไรที่มันดูแล้วมันมีประโยชน์ใช้ดีอะไรเงี้ยก็
นับนะคะ หนึ่ง
เปิดแม็กก็ได้เปิดแม็ก
เริ่มใหม่ค่ะ ขอขอบคุณคณะทำงานตอนนี้คือเราสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะณช่วงเวลานี้ในช่วงของยุคสถานการณ์โควิด สิ่งของที่พวกนี้ที่นำมาบริจาคคือขาดแคลนนะคะอย่างมูลนิธิคือต้องใช้ชุด PPE แล้วก็ถุงมือส่วนมากในการช่วยเหลือถูกต้องไหมคะเราก็เลยได้นำสิ่งตัวนี้มาบริจาคให้กับ สำนักงานมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏค่ะของ กุยบุรี
ไอตัวนั่นนะตัววัดอะตัววัดให้ไปเลย
มีเห็นมีอยู่สองอัน
มันจะ
ใช่
ตัวนี้ safe ดีมากเลย นะ พี่ใหญ่ safe ดีมากตัวนี้
แล้วผมใส่แว่นผมจะใส่ได้ไหมอะ
เลือดไม่กระเด็นเข้าตา
เออ
ไม่พอ
นำมามอบให้เท่าที่ทำได้ แล้วก็เห็นน้องเขาแจ้งว่ามีอะไรขาดเหลือเนี่ยก็จะคอยจะเกินกำลัง
เราขอรถที่เขาจะต้องถ่ายออกแล้ว
ครับผม
จะไปขอรถใหม่ไม่ได้หรอก
ครับ
รถที่แบบเขาจะปลดระวางอย่างมาซื้อโรงพยาบาลประจวบให้มาคันแล้วก็วิ่งไปลงลงเต็งอยู่นั่นน่ะ
ครับครับ ครับครับก็ดีฮะก็ดีฮะถ้าแบบขุดแล้วเนี่ย
เขาก็ปลดระวางมา
คิดว่าอย่างน้อย 2,000 ลำต้องมากับเรา เพราะว่ามัน save ค่าใช้จ่าย
ยังไงก็คุ้มดีไม่ดีไม่ไปสิงคโปร์เลย
ถูกเขาอ้างว่าเขาวิจัยแล้วมี30 ลำต่อวัน <laughs> มันแตกต่างกันมาก
ใครมันจะไป30ลำมาไปครั้งนะคน6 เหรียญ 6 เหรียญนะ ใส่กรอบแล้วนะง่ายนะแหวนง่าย พระพุทธเมตตาที่อยู่ข้างในวิหารนั่นอ้าวเรา
เดี๋ยวเขาไปเรียกกันเขาไปกราบ
ใคร
หลวงพ่ออยู่ในโบสถ์
กราบพระอยู่เหรอ
เร็วหลวงพ่อจะ
ยังไม่ทัน อ้าว ไม่ทันจะไม่ทันเปิดกล้อง
ฮะยังไม่เปิดกล้องไม่เป็นไร
ใครอีกคนไง อีก6 คนไม่เหรอ
ขับรถเดินทางบ่อยเนี่ยคุ้มครองพ่อในกุฏเนี่ยสุดยอด แฝนไว้หน้ารถเลย